ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับจากหน้างานจริง แนวทางการทำนะฮะประกอบตู้แบบง่าย นะฮะควบคุมมอเตอร์ หนึ่งแรงกินกระแสอยู่ที่มัน หกจุดหก นะฮะ ใส่สายพานเข้าไปไปกลเออไปกลไปกวน เรียกอะไรถังถังผสมยา ถังผสมยานะครับ ลักษณะมอเตอร์สามเฟส ตอนแรกเลยของเขาเป็นเบรกเกอร์เปล่าๆนะครับมันเบรกเกอร์เปล่าๆไฟเข้าออกไปหามอเตอร์โดยตรง แต่เนื่องด้วยมอเตอร์สามเฟสมีโอกาสที่จะเกิดการช็อตหรือไม่ได้หากเกิดการ ในกรณีไฟดับหายเฟสใดเฟสหนึ่งมีปัญหาแน่นอน นะครับผมก็เลยทำการซื้อชุด Max Overload แล้วก็มี Field Control Switch Push Button สองตัวนะไม่มีโอไฟรันไฟ Overload มาต่อให้เขาแบบง่ายๆไม่มีรางอะไร โดยพ่วงจากตู้ตรงนี้อีกทีหนึ่งตู้นี้จะมีวิปหรือ Phase Protection ในการกันไฟตกไฟเกิน ผมเอาไฟตรงนี้มาจ่ายให้กับสลับฟิวและแยกเข้าไปให้ Overload นะฮะ จาก Overload นี่คือไฟที่มาจากวิป Phase Protection นะฮะ แล้วไปจ่ายให้ Overload เก้าห้าเก้าหก นะครับ วนมาจ่ายให้สวิตช์ นะฮะ push button Start Stop เสร็จแล้ววนไปจ่ายให้คอย นะครับเป็นครบ วงจรแบบนี้เป็นวงจรที่ง่ายช่างทุกคนอาจจะทำได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนในต้นผมเอาตรงจากตู้มาใส่ที่คอยเลยคอย คอยของแม็กยี่ห้อหนึ่งนะไม่ได้บอกยี่ห้ออะไร เป็นคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำต่อจาก คอยที่ไฟเลี้ยง ไปใส่ให้ เอ็น โอ นะฮะจาก เอ็น โอ เพื่อที่จะไปบล็อกสวิตช์อีกทีหนึ่ง เส้นนี้ ถ้าไม่บล็อกสวิตช์ จากกด Start Stop มันจะไม่ค้างนะครับ เนาะส่วนหลักการต่อผมเคยทำไปแล้วในวิดีโอของผมก็เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้เขาเรียกต่อเป็นสตาร์ทตรง ผมไม่ได้ใส่วิปหรือ Phase Protection ผมใช้ลักษณะเป็นแอบลักใช้ของตู้อันนี้นะฮะ โอเค ก็หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าผมกดสตาร์ท มอเตอร์ทำงานกระแสกินอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงแอมป์ แต่ ต้องบอกว่ากระแสนี้ไม่ชัวร์นะครับกระแสไฟตัวนี้ไม่ชัวร์เพราะว่า ยังไม่ได้มีการใส่น้ำยังไม่ได้มีการผสมอันนี้เป็นมอเตอร์เปล่าๆนะฮะ ผมตั้ง overload ให้เข้าไปที่ห้าแอมป์พอ ก่อน เดี๋ยวถ้าเราใส่น้ำอะไรเดี๋ยวเข้ามาจับกระแสดูอีกทีนึง พอกด stop โอเค เป็นแนวทางในการทำนะครับ